Estate Corner ลำปาง ทรัพย์ที่ 128 ขาย สักทองรีสอร์ททำเลทองติดถนนใหญ่สายลี้เถิน 106 พร้อมรายได้ Passive Income จากเสาสัญญาณทรู รายละเอียดทรัพย์ ที่ตั้ง สักทองรีสอร์ทตำบลนาโป่ง อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง เนื้อที่ 10 ไร่ 2 งาน 70 ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงพร้อมโอน ราคาขาย 18 ล้านบาท จุดเด่น ติดถนนหลวงหมายเลข 106 เส้นทางเชื่อมลำปางลำพูนเชียงใหม่ ถนนสายนี้มีรถสัญจรตลอดวันทั้งคนท้องถิ่นและนักเดินทาง มีเสาสัญญาณทรูให้เช่ารายได้รายเดือน Passive Income รีสอร์ทพร้อมดำเนินการไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ ทำไมต้องลงทุนที่นี่ ซื้อแล้วมีรายได้ทันที ทำเลติดถนนใหญ่รถผ่านทั้งวันเหมาะทำธุรกิจต่อยอด อยู่ใกล้ชุมชนโรงเรียนโรงพยาบาลเดินทางสะดวก ราคาที่ดินในเส้นนี้มีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่อง เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการทรัพย์พร้อมรายได้ ผู้ที่มองหาธุรกิจรีสอร์ท โรงแรมริมทาง เก็บเป็น asset สร้างรายได้ในอนาคต ติดต่อ Estate Corner ลำปาง คุณสมจินโทร 092 491 3934 Line ID 092 767 6317